캐릭터라서 즐겁게 촬영을 했습니다.
ก็คือว่าสำหรับ Dream High หนึ่งนะคะ คือทางคุณ IU เนี่ยก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า คือจะมีจะโด่งดังในเมืองไทยเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็สำหรับผลงานล่าสุดนะคะ ในการถ่ายทำเรื่อง Salamander Guru and the Gang เนี่ย คือคุณ IU เนี่ยได้ปรากฏในฉากฉากหนึ่งซึ่ง ปรากฏในฉากฉากหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มีการถ่ายทำเป็นอย่างดีแล้วก็ถ่ายทำด้วยความสนุกสนานมากค่ะ
อืม
네, 다음은 동방신기 분들께 물어볼게요. 태국 팬분들을 위해 태국어를 준비하셨다고 했는데요.
네.
네, 혹시 있으신가요?
네. 네.
คือไม่ทราบไม่ทราบว่าทางโทมังชิงกินะคะ มีฝึกภาษาไทยเพื่อพูดกับแฟนๆชาวไทย
โอ้ เอาล่ะเอา
말씀해 주세요.
시작.ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลยค่ะ
ว้าว
คิดถึงจังไหมคะ
네, 그리고 한국어 중에 태국 팬분들께 혹시 가르쳐 주시고 있을 말씀 있으신가요?
แล้วก็คือมีภาษาเกาหลีคำไหนที่อยากจะสอนแฟนๆเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
네, 어, 만약에 한국에 시간이 되셔서 오시면은 이 단어만 알면 절대 굶어 죽으시진 않으실 것 같은데 밥 주세요.
ก็คือว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากสอนภาษาภาษาเกาหลีแบบง่ายๆคำหนึ่งค่ะ ก็คือเลี้ยงข้าวหน่อยค่ะ
พูดได้ไหม
밥 주세요 ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ
ดังๆอีกทีได้ไหม
네, ขอบคุณมากนะคะ ขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะคะ 감사합니다. 예, 그럼 내려가 주세요.
เสียงดังๆให้กับดงบังชินกิ IU อยากเจอเต็มๆพรุ่งนี้ไปที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ บัตรยังเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้เจอ เอาล่ะตอนนี้เราจะไป
더 드릴게 요.
ถามดงบังก่อนนะครับนะ
그
อ๋อเอางี้ก่อนอื่นเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้ IU ทักทายแล้วก็ดงบังทักทายครับดงบังครับ
네, 먼, 먼저 인사 말씀부터 해주세요.
เซ
하나, 둘, 셋. สวัสดีครับ You are 동방신기
อายุ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ IU นะคะ
โอ้โหตอนนี้เสียงมันแบบว่าแทรกซึมมากๆเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับถึงความรู้สึกของศิลปินที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของเราในครั้งนี้
네, 그럼 다음 질문부터 드릴게요. งั้นต่อไปจะเป็นคำถามเลยนะคะ
เอางี้ดีกว่าถ้างั้นถามดงบังก่อนดีกว่านะฮะหนูถาม
ค่ะ 네, 그럼 동방신기께 먼저 어, 질문 드릴게요.
네.
네, 어, 최근에 동방신기가 일 위를 오리콘 차트에서 싱글이 가장 많이 오른 아, 아티스트라고 들었는데요. 어, 어떤 느낌이신지 소감 좀 말씀해 주세요.
어, 일단 어, 여러분들의 어, 큰 응원과 힘 덕분에 어, 일본에서 최초로 어, 제일 일 위를 많이 한 가수로 뽑혔는데 무엇보다 정말 영광스럽게 생각을 하고요. 어, 앞으로도 더욱더 노력을 해서 어, 여러분들께 그 이상의 모습을 보여드려야 되겠다고 다시 한번 생각하는 강한 계기가 됐던 것 같아요. 네.
แป๊บนึงนะคะ ค่ะ
โอเค
แป๊บนึงนะคะเงียบๆนิดนึงนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ล่ามเราแปลให้ฟังนิดนึง
ก็คือทางโทมันชินกินะคะบอกว่าเป็นเพราะว่าแฟนๆทุกๆคนนะคะทางโทมันชินกิเนี่ยถึงได้มีซิงเกิลติดชาร์ตติดชาร์ตที่หนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะพยายามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เอ่อแสดงผลงานดีๆให้กับแฟนๆทุกคนเช่นเดิมค่ะ
อ่า โอเค เข้าใจ เข้าใจ